สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะ วันนี้จะสอนทำกุหลาบบานนะคะ ใช้เป็นอุบะสำหรับร้อยมาลัยค่ะ ดูวิธีการทำกันเลยนะคะ พันหัวเข็มนะคะ ถักโซ่ขึ้นไป3โซ่ค่ะ 1 2 3 เว้น1ช่องนะคะ เราจะมาทิ่มช่องนี้ ทิ่มช่องนี้นะคะ พันหัวเข็มค่ะ ทำทีค่ะ รวบผ่าน แล้วก็ทำโซ่3นะคะ 1 2 3 พันหัวเข็มค่ะ แล้วก็ทิ่มลงไปช่องนี้นะคะ ทิ่มลงไปรูนี้ ถักโซ่3ค่ะ 1 2 3แล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็ทิ่มลงไปรูนี้นะคะ ทำโซ่3ค่ะ 1 2 3 ทำที ทิ่มลงไปรูนี้ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ทำทีทิ่มลงไปในรูนี้ 1 2 2 3 เราจะทำแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึง12 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 ตอนนี้4ครั้งแล้ว เราจะทำไป12ครั้ง เราจะได้ดอกกุหลาบเป็นกลีบบาน แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะได้ดอกให้มันบานกว่านี้ หมวยแนะนำว่าทำแบบนี้ไป15ครั้งค่ะ แต่ที่หมวยทำหมวยทำอยู่12นะคะ อยู่ที่ว่ามาลัยที่เราทำพวงมาลัยเนี่ย พวงใหญ่พวงเล็กนะคะ ตอนนี้หมวยก็ถักมาได้12ครั้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถักกันต่อเลยค่ะ ถักโซ่ขึ้นไป3โซ่นะคะ 1 2 3 พันหัวเข็มนะคะ แล้วเราก็ทิ่มลงไปตรงนี้เลยค่ะ ตรงกลางเนี้ยค่ะ ถักโซ่ 3โซ่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาทิ่มช่องนี้ต่อ พันหัวเข็มนะคะ มาทิ่มช่องนี้นะคะ ทิ่มเข้าไปตรงกลางเลยค่ะ กะระยะเอาเพื่อนๆกะระยะแล้วก็ทิ่มไปเลยค่ะ ถักโซ่3นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้เหมือนเดิมค่ะ พันหัวเข็มข้ามมา ทิ่มลงไป ทำ F 3F นะคะ 1 2 3ทำเหมือนเดิมค่ะ พันหัวเข็ม ทิ่มลงไปช่องนี้ รูนี้นะคะ ของขาตรงนี้นะคะ ทิ่มลงไปทำ 3F นะคะ 1 2 3 ทำแบบนี้เนี่ยค่ะ มันจะได้ลักษณะนี้ เราจะทำแบบนี้ไปจนสุดเลยนะคะ เราทำมาถึงอันสุดท้ายแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ทิ่มลงไป ทำ F 3 ครั้งนะคะ 2 3 จะได้แบบนี้ แล้วเราก็มันจะมีทั้งหมด3ขา 3ขามาเลยนะคะ เราจะทำโซ่3ค่ะ 1 2 3 แล้วก็พลิกชิ้นงานค่ะ พลิกชิ้นงานนะคะ แล้วเราก็พันหัวเข็มทำ F นะคะ ทิ่มลงไปช่องนี้นะคะ ช่องนี้นะคะ ช่องขาแรก ทำ F แล้วก็ทำพันหัวเข็มอีกครั้งทำ F ค่ะ แล้วก็ช่องถัดไปนะคะ ขาถัดไป เราจะพันหัวเข็ม2ครั้ง ทำ 2F นะคะ ทิ่มลงไปช่องกลางเนี่ยค่ะ ปลดทีละ2 พันหัวเข็ม2ครั้ง ทิ่มลงไปช่องเดิม แล้วก็ทำปลายแหลมนะคะ 1 2 3 ถักโซ่ขึ้นไป3 แล้วก็ใส่ตรง2ห่วงเนี่ยค่ะ ปลด C เลยค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งอีกครั้งหนึ่ง ทิ่มลงไปช่องเดิมนะคะ ปลดทีละ2แล้วก็ทำ F นะคะ พันหัวเข็ม ทิ่มลงไปช่องถัดไปค่ะ ทิ่มลงไปช่องถัดไปแล้วก็ทำโซ่3ค่ะ 1 2 3 แล้วก็ ทิ่มลงไปรูเดิม C ลอดผ่านเลยนะคะ C ลอดผ่าน แล้วก็ทำโซ่3 1 2 3พันหัวเข็ม1ครั้งทำ F ค่ะ ทิ่มลงไปช่องถัดไป ทำ F อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ ทำ 2F นะคะทิ่มลงไปช่องถัดไป ทำ 2F อีกครั้งค่ะ ทำปลายแหลมนะคะถักโซ่3แล้วก็2ช่องตรงกลางนี้นะคะ ลอดผ่านทำ C เลยค่ะแล้วก็ พันหัวเข็ม2ครั้ง ทิ่มลงไปรูเดิมค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้งทิ่มลงไปช่องถัดไป แล้วก็ทำโซ่3ค่ะ1 2 3ทิ่มลงไปรูเดิมแล้วก็ C ลอดผ่านเลยค่ะ มันจะได้กลีบดอกกุหลาบแบบนี้นะคะ เราทำไปให้ถึงสุดเลยค่ะ นี่เราก็ ถักจนมาเสร็จ กลีบที่12นะคะได้12กลีบนะคะ ลักษณะนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำการรีดกันค่ะ รีดให้มันเรียบเลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้น้ำยารีดผ้า เรียบฉีดไปหน่อยก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเรียบ ลักษณะนี้นะคะ พอรีดเสร็จแล้ว ดอกมันก็จะแบนแบบนี้นะคะ เวลาจะพันดอกอันนี้ด้านนอกนะคะ ส่วนอันนี้ด้านใน เราจะจับด้านนอกออกมาอย่างนี้ แล้วก็หมุน เข้าไปอะค่ะ คือเราไม่ต้องทำให้มันหุบมากเกินนะคะ เดี๋ยวเวลา เย็บดอกรักหรือว่าดอกมะลิบานอะ มันจะทับกันนะคะ เราจะใช้กาวร้อนแปะอะค่ะ แต่นี้ลองพันให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะว่า เราจะพันประมาณนี้ อยากได้ดอกให้มันบานขนาดไหนเราก็อ้า เนี่ยค่ะ เราอยากได้บานขนาดไหนเราก็ พัน เดี๋ยวเราจะมาติดกาวร้อนกันนะคะ จะมาแปะกาวกันนะคะ ไม่ต้องใช้กาวเยอะนะคะ แค่ กดลงไปแค่นี้ นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็แปะแปะ แปะแปะเอานะคะ ถ้าอยากได้แบบบานก็ หลวมๆหน่อยอะค่ะ แปะหลวมๆ ได้ลักษณะนี้นะคะ ถ้าอยากได้บานๆก็จะอ้าออกไปอะค่ะ เดี๋ยวเรามาแปะ เรามาติดกลีบเลี้ยงนะคะ เดี๋ยวเรามาติดกลีบเลี้ยงกัน เอากาวแปะด้านนี้เลยค่ะ ใช้นี้ทิ่มไว้ก่อนก็ได้นะคะ ถ้าไม่ถนัดก็ ตรงนี้ที่เราเปิดไว้ เราก็ทับไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทับไปเลย ประมาณนี้นะคะ เว้นให้มันสวยๆอะค่ะ เว้นให้เป็นช่องไฟให้สวย เนี่ยค่ะ ก็ จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะใช้ไฟแช็กเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ ที่ว่ามันมีขนหรือว่ามีกาวร้อนออกมา เราก็ ใช้ ไฟลนได้เลยค่ะ ขนมันจะ เก็บขนให้หมดนะคะ เพื่อนๆเห็นตรงปลายนี้ไหมคะ ถ้าอยากจะได้ให้แหลม ก็ใช้ไฟลนนิดนึง แล้วก็บีบขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ปลายมันก็จะแหลมขึ้นมา เราสามารถตกแต่งได้นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะแหลมขึ้น หรือจะอยากให้กลีบ มันเด้งๆนะคะ ให้เด้งๆบานๆออก ก็จะได้ดอกกุหลาบบาน อุบะกุหลาบบานแบบนี้นะคะ เอาไว้ทำพวงมาลัย ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ฝาก Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้หมวยด้วยนะคะ เอาไว้เป็นกำลังใจไว้ทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ